สาวๆเก็บลิ้นจี่ <laughs>
มึงเรียกชื่อแม่กูเหรอ
โอ้ สูง ลิ้นจี่อายุสามสิบกว่าปี
โอ้โหนี่เนี่ย
จับดีๆเด้อ ระวังระวัง ร่วมด้วยช่วยกัน เก็บลิ้นจี่พันธุ์จักรพรรดิ ที่นี่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ บ้านโป่งถืบค่ะทุกคน นี่ สวนดอกเหมย เข็มอัปสรจันเสริมจ้า มาหับน้องหน่อย ออง
ตรงนี้
<laughs>
คุณระยง จะได้สับปั๊มตอกปั๊มอุ้มผ้า
จังมันเขาที่ไหนน้อย
เออลงหนวดไปเนี่ย
เออจะรังยะนี่ล่ะ
เดี๋ยว
โอ้ได้อีกตุ่มก็มีเด้อเนาะ โอ้ได้บ่ลูก โอ้ได้บ่อีจังตึงมันใจอุ๊บไอ้นี่เนาะ ไอ้เนี่ยน่ะสิ ไอ้วันรู้หนะแค่ ใจตึงใจอุ๊บ
กูอยู่ตุ๊ก เดี๋ยวอะไรอันตัก
สาวๆเก่งมากค่ะทุกคนค่ะ เริ่มต้นลิ้นจี่เก็บช่วยกัน ที่นี่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ บ้านโป่งถืบค่ะทุกคนค่ะ ที่นี่ประเทศไทยค่ะ แต่ละกิ่งแต่ละช่อค่ะทุกคน เป็นช่อที่แข็งแรงมาก แต่ละช่อแต่ละกิ่ง นี่คือหนึ่งช่อก็จะมี ลูก ประมาณเท่าไหร่คะเนี่ยสิบกว่าลูกไหมคะ นี่ค่ะคือหนึ่งช่อ เอ่อปีนี้ไซส์ลูกลิ้นจี่ไซส์ลูกเล็กแล้วก็มาลูกแตกก็ ไซส์ลูกลิ้นจี่รวมกันเป็น สองรอบค่ะ อันนี้คือหนึ่งช่อ นี่ค่ะ ขั้วของเขาคือ แข็งแรง แข็งแรงค่ะทุกคน ที่นี่ประเทศไทยจ้า ลิ้นจี่พันธุ์จักรพรรดิ ของประเทศไทย อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ บ้านโป่งถืบในค่ะทุกคนคะ วันนี้เป็นวันที่ เอ่อสามสิบ สามสิบมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่คือลิ้นจี่ที่สวนเขมสอน สวนดอกไม้จ้า แข็งแรง นี่คือหนึ่งช่อ ขั้วของเขาก็จะแข็งแรงอย่างนี้เลยนะคะทุกคน อยู่ ถ้าเรารักษาหรือว่าบำรุงได้ดี คุณภาพลิ้นจี่ก็จะดีไปด้วยประมาณนั้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ละช่อก็จะประมาณสิบ ลูก
โอ้เน่ มังยูเลยคิดโอ้เน่ เรามาทางยูเลย Tidakยูฮอกนี่ Sebelum putih hok eh. Putih hok.
ดูเลยเดี๋ยวน้อยเดี๋ยวโอ้
โอ้โอ้ยัง <laughs> ว่าคนตก
ถ้าจังอัดมาลูกก็เสียเนาะ จ้า
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงท้ายๆของเวลา
อัด
ตอนนี้อยู่
เป็น
ประมาณเที่ยงกว่า
อัดมาเป็นมองแต่ก็แต่นั่งตื่น
ปีนางกี่โมงล่ะ เที่ยงไปกะ
เที่ยงไปแล้ว
เที่ยง เที่ยงกว่า
ป้าอาตัง
อันนี้อะไรใครจับ
ตาหู
อันนี้ยันนะ
เนี่ยมั้ย แต่ยันกักน่ะ
มันกินนอกด้วย
มันดอกรักมันยันกักยันกักน่ะตักไป ยันกักน่ะคิดมัน
อืม
กระดองบนมาเลยแล้วไปกระดอง เบื่อเบื่อ
อันรักกันเลยอยากให้จับ
ก็บ้าดอกคนตึกกับตายะ อังไม่ได้อะไรจำเป็นคัก